ณัฐวุฒิประกาศชัดรอบนี้ในการเดินเกมหลังจากนี้ไปจะมีเวทีต่อเนื่องทุกภาค
ครับ
พี่น้องภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกบอกแล้วว่าไม่เป็นพี่น้องกับใคร
<laughs> เป็นลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว <laughs> เตรียมตัวพบกันในโปรแกรมถัดไปเลย
เออ
งานภาคสนาม
โอ้
งานเครือข่ายขยายแนวร่วมกลุ่มคนเสื้อแดง
คือการดึงคุณณัฐวุฒิมาเป็นผู้ผอ.ครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยเป้าหมายอย่างที่บอกคือ
อืม
ดึงคนเสื้อแดงกลับมา
ถูก
ให้มีพลังที่สุดเพราะก็บอกว่าถ้าต้องการแลนสไลด์หรือว่าเสียงสิบสี่ สิบห้าล้านเสียงเนี่ยเสื้อแดงต้องปึ๊บนะเพราะตอน
ใช่
พรึบก็คือตอนนี้ต้องบอกเสื้อแดงเนี่ยกระจายไปเยอะ
อ่า
เป็นเสื้อแดงขาวพี่โอก็เล่าให้ฟังแล้ววันก่อน
แตกนอแตกกอ
เสื้อแดงเป็นส้มก็มีเพราะฉะนั้นภารกิจใหญ่ของผอ.ครอบครัวเพื่อไทยคือดึงเหล่านี้กลับมา
อ่า ดึงมวลชนเหล่านี้กลับมาและประกาศตนว่ามวลชนเหล่านี้คือฝ่ายประชาธิปไตยครับ
ครับ
และจะใช้ฝ่ายนี้แหละฝ่ายแดงที่สร้างสมกำลังขึ้นมา ไปจัดการว่าด้วยเรื่องสสเขตถึงตอนนี้ปฏิบัติการของพรรคเพื่อไทย ถูกตั้งคำถามหลายๆเรื่อง ว่าเป็นปฏิบัติการเพื่อใครกันแน่
เออ
มีการเปิดตัวบรรดาผู้สมัครกันอย่างคึกคักที่สุด พื้นที่กทมล่าสุด
อืม
เขตการเลือกตั้งรอบนี้เพิ่มจากเดิมมาเป็นร่วมสามสิบสามเขต เปิดตัวรอบนี้พรึบเดียวยี่สิบเอ็ดเขต
คือนี่เป็นนำร่องก่อนตอนนี้
นำร่อง
จะเห็นว่าเพื่อไทยค่อนข้างที่จะทยอยเปิด
อ่า
ภาคเหนือเปิด
ครับ
แต่กทมเปิด
เออ
และไฮไลท์สำคัญที่บอกต้องพูดถึงกทมกทมเนี่ยเป็นไฮไลท์สำคัญว่าเพื่อไทยจะสามารถยึดพื้นที่ได้ไหมเพราะตอนเลือกตั้งสกเนี่ยเขากวาดเลยนะ
ถูกต้อง ใช่
กวาดสกปั๊บตอนนี้ฮึกเหิมทีมงานฮึกเหิมมาก
อ่า อ่า
เลยเร่งเปิดตัวก่อน
เปิดตัวเฉพาะคนที่แน่นอนไว้ก่อนส่วนคนที่ยังไม่แน่นอนพูดง่ายๆหมายหัวไว้อย่างเช่นกรณีเขตดอนเมืองเนี่ย เดิมทีเนี่ยการุณโหสกุลตอนนี้เปิดตัวออกมาเป็นสุสุทนพจน์กิจธนาพิทักษ์
อืม
ทำเอา การุณออกอาการเลยนะ
เอาอาการดิ
คราวนี้จะได้ชัดเจนกันสักที
เออ
ผมไม่เป็นคนมีปัญหาใครหรอกผมมีปัญหากับตัวผมอย่างเดียว
ก็บอกมีการขอเสื้อคืนเหรอ
เออ
โอ้ทวงเสื้อคืน
เขตสายไหม
สายไหมเป็นไง
นี่ก็ยังยังอยู่อนุดิษฐ์นาครทัพ
ยังอยู่เหรอ
ยังไม่ประกาศไง
อ๋อยังไม่ประกาศ
อ่า อ่าอ่าจิรายุห่วงทรัพย์
เออทำไม
เห็นไหม
อ๋อจิรายุอนุดิษฐ์ก็แนวโน้มว่าจะไปอยู่ไทยสร้างไทยเหรอ
ใน ไม่รู้
เลยไม่ประกาศไว้ก่อน
ไม่รู้ใช้พิธีการยุทธการกดดันครับ
อ๋อไม่ประกาศ
ในยี่สิบเอ็ด เขต ยี่สิบเอ็ด เขตเปิดพลึบรอบนี้ทำให้รู้เห็นว่าใครบ้างอ่า
อันนี้ประกาศอย่างคุณจิรายุเนี่ย
เจรายุประกาศแล้ว
เออจิรายุแล้วนี่
แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนี่หลายหลายคนพร้อมที่จะผันแปรหรือไม่ไม่มีใครรู้ยุทธการของการเปิดตัวสส เขตรอบนี้
ครับ
เป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่งว่าเพื่อไทยเนี่ยให้ความสำคัญในปฏิบัติการในเรื่องของ เขต
เหรอ
ในเรื่องของเขตในขณะเดียวกันปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งคือปรากฏการณ์นำทัพของณัฐวุฒิใสเกลือถูกตั้งคำถามว่าเป็นยุทธการที่เพื่อใครครับณัฐวุฒิประกาศชัดรอบนี้ในการเดินเกมหลังจากนี้ไปจะมีเวทีต่อเนื่องทุกภาค
ครับ
พี่น้องภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกมันบอกแล้วว่าไม่เป็นพี่น้องกับใคร
<laughs> เป็นลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว <laughs> เตรียมตัวพบกันในโปรแกรมถัดไปเลย
เออ
งานภาคสนาม
โอ้
งานเครือข่ายขยายแนวร่วมกลุ่มคนเสื้อแดงก่อแก้วพิกุลทองวิภูแถลงพัฒนภูไทย
ครับ
ชินวัฒน์หาบุญพาด
อืม
อัธชัยอนันตเมฆวรชัยเหมะ พิพัฒน์ชัยไพบูลย์พายัพปั้นเกตสำเริงประจำเรือจะสลับสับเปลี่ยนกันลงพื้นที่ โดยมีวีรการธิดาถาวรเศรษฐ์และเหวงโตรจิการเนี่ย
จะร่วมประเมินสถานการณ์ให้ก็คิดเล่นในส่วนกลางก็อย่างที่บอกคือการดึงคุณณัฐวุฒิมาเป็นผู้ผอ.ครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย
อืม
เป้าหมายอย่างที่บอกคือ ดึงคนเสื้อแดงกลับมา
ถูก
ให้มีพลังที่สุดเพราะก็บอกว่าถ้าต้องการแลนสไลด์หรือว่าเสียง สิบสี่ สิบห้า ล้านเสียงเนี่ยเสื้อแดงต้องปึ๊บนะเพราะตอน
ใช่
ปึ๊บก็คือตอนนี้ต้องบอกเสื้อแดงเนี่ยกระจายไปเยอะ
อ่า
เป็นเสื้อแดงขาวพี่โอก็เล่าให้ฟังแล้ววันก่อน
แตกนอแตกกอ
เสื้อแดงเป็นส้มก็มีเพราะฉะนั้นภารกิจใหญ่ของผอ.ครอบครัวเพื่อไทยคือดึงเหล่านี้กลับมา
อ่า ดึงมวลชนเหล่านี้กลับมาและประกาศตนว่ามวลชนเหล่านี้คือฝ่ายประชาธิปไตยครับ
ครับ
และจะใช้ฝ่ายนี้แหละฝ่ายแดงที่สร้างสมกำลังขึ้นมา ไปจัดการว่าด้วยเรื่องสสเขต
อืม
การประกาศพื้นที่ว่าใครจะลงในพื้นที่จังหวัดใดในภาคเหนือบ้าง ของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้จะเป็นตัวนำร่องและจะเอามวลชนเหล่านี้เข้ามาประกบอีกทีหนึ่งนี่คือจังหวัดเชียงใหม่ที่ประกาศตนไปแล้ว
เชียงใหม่ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ของคนเสื้อแดงเหมือนกันนะ
สิบเอ็ดเขตนะเหลือคุณเห็นไหมเหลืออยู่หนึ่งนะ
ของเพื่อไทยเหมือนกันนะ อืม เหลือหนึ่ง
นะเหลือหนึ่งที่รอการพิจารณานี่เชียงใหม่
อืมฮึ
ไปดูเชียงรายนี่เชียงราย
เชียงราย
ก็พรึบเหลืออยู่หน่อยหนึ่งหน่อหนึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณา
เขตแปด
อ่าเห็นนะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยเพื่อดูว่ามวลชนจะเป็นเช่นไร
ลำพูนลำปางลำปางที่เพิ่งเลือกตั้งซ่อมเห็นยัง
นี่
เคซีเคซีคุณพินิจ
พินิจ
ชัดเจนมาก
กลับมา
กลับมาเลย
อ่า ลำพูนนี่สงวนพงษ์มณีลังสรรค์มณีรัตน์
อืม อืม
แร่นนเต็มพรึบ
แร่คุณหมอทศพรเสรีรักษ์
เขตหนึ่งเห็นไหมอยู่ระหว่างการพิจารณา
วรวัฒน์นี่วรวัฒน์เขตสองชัดเจนเขตสามอยู่ระหว่างพิจารณา
อ่าอ่าอ่าพี่แมวพี่แมวพี่แมว
ใช่ใช่ใช่
นี่ภาคเหนือดูน่าน พรึบครบชุด พะเยาครบชุด
พะเยาเนี่ยเขาบอกว่าตอนประกาศมาพะเยาดูเหมือนว่าจะเปิดทางให้ผู้กองป่ะการวางตัวเนี่ยการเลือกคนเนี่ยคือคือ
อยู่ระหว่างการพิจารณา
และการเลือกคนด้วยเนี่ยรูปยังหาไม่ได้เลยพี่โอดูสิ
อ่า
ก็บอกการเลือกคนด้วยเหมือนจะเปิดทางผู้กองหรือเปล่า
อ่า แม่ฮ่องสอน
แม่ฮ่องสอนนี่ก็ชัดอืม
อ่าเห็นฮะเป็นการปักหมุดไว้ เพื่อไทยถึงตอนนี้ต้องบอกว่าในทีมที่มันมีอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งต้องยอมรับอยู่เรื่องหนึ่ง บรรดาแกนนำรุ่นเดอะรุ่นหนึ่งรุ่นสองที่มีฝีมือถูกสอยเรียบไปก่อนหน้านี้
อืม
ปัจจุบันแก่นแกนของพรรคเพื่อไทย ที่บ่งบอกว่าจะก้าวเข้ามามีบริบทในการนำพาประเทศให้รอดอ่ะ
ครับ
มันเหลือไม่มีใครหรอกครับนอกเหนือจากกลุ่มนี้
อืมนี่นะ
แสดงว่าจำกัดเช่นเดียวกัน
หัวหน้าพรรคคุณชลน่านศรีแก้วคุณภูมิธรรมคุณหมอสุรพงษ์จตุรนต์ฉายแสนฉายแสง
อืม อืม สุรพงษ์เนี่ยลงไม่ได้
พรหมินทร์ใช่พงศักดิ์
เนี่ยอยู่กลุ่มเหล่านี้
ชัยเกษมพาน แพทองธารเออ
แพทองธาร แสดงว่าเพื่อไทยเองก็มีปัญหาเรื่องบุคลากรเช่นเดียวกัน
ต้องถูกต้อง